ครับมาดูกันนะครับในสวนนะครับผมสะเดานะครับผมที่ทำถ่านกันนะ อันนี้กองแรกนะครับผมกองแรกนะครับผมสุดยอด อ่านี้กองสองนะครับผม นี่อันนี้กองที่สามนะครับจัดกันไปเต็มๆเลยนะครับผม นี่ครับ พามาชมกองที่สี่ครับอ้วนตุบเลยครับผมอันนี้คุณภาพแน่นอนครับผม ครับอันนี้นะครับกองห้าห้า เศษน้อยๆโอเคครับแต่แต่ก็เป็นวัตถุดิบที่ดีนะครับผม อันนี้ครับกองหกครับไม้สวยๆเลย อันนี้กองที่เจ็ดนะครับกองที่เจ็ดครับไม้อ้วนๆดีๆเหมือนกันนะครับผม นี่ครับกองที่แปดครับเป็นไงครับโอ้โห ถึงเป็นเศษมาแต่ก็เป็นฐานได้ดีนะครับผม นี่ครับจัดไปครับกองที่เก้าครับผมกองที่เก้านะ โอ้ไม้สวยครับผม นี่ครับกองที่สิบครับอ๋อเศษกิ่งนะ สุดยอดครับอันนี้เราทำให้อยู่ครับผม นี่ครับกองที่สิบเอ็ดครับผมเป็นไงครับไม้อ้วนๆเลยนะซูมกันให้ดูกันหน่อยนะอ้วนตุบเลยนะครับผม อันนี้ครับกองที่สิบสองนะครับสิบสองนะครับ ไม้อ้วนๆ ดีมากเลยครับผมโอ้สวยงาม อันนี้นะครับกองที่สิบสามเศษท่อนกลางของต้นไม้นะครับผมโอ้โหแต่เป็นไม้สะเดานะโอเคครับ อืมอันนี้แถมหน่อย เศษของมัน เนาะ ในปลายนะครับอาจารย์ ทางนี้จะเป็นเศษไม้ เก่าแห้งนะครับเลยเลือกมายังใช้งานได้อยู่นะครับผมอาจารย์ครับกองที่สิบหกนะครับ แถมไปอีกหนึ่งกองนะครับกองที่สิบเจ็ดครับผมเศษไม้หน่อยนึงนะครับ นี่กองสุดท้ายครับกองที่สิบแปดเศษไม้จัดการไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับอาจารย์ครับผม ขอบคุณมากครับ